ช่องเจ็ดสี ร่วมกับ Laser Fit and Partner เสนอรายการพ่อหนูเก่งที่สุดในโลก
หนูมีฮีโร่หนึ่งคน เป็นที่หนึ่งในหัวใจ คือคุณพ่อของหนูที่เฝ้าคอยดูแล อยู่ข้างๆไม่ไปไหน พ่อไม่ได้เป็นซูเปอร์แมน พ่อไม่ได้เป็นไอรอนแมน ไม่มีพลังวิเศษ แต่ก็เก่งที่สุดในใจ อยากบอกว่าหนูรักพ่อสุดหัวใจ รักเท่าฟ้ากว้างใหญ่
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพ่อหนูเก่งที่สุดในโลกนะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมเจ้าตัวเล็กที่บ้านแล้วก็เจ้าตัวเล็กของผมเนี่ยมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการฝึกสุนัขครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนอกจากเจ้าตัวเล็กของคุณผู้ชมและเจ้าตัวเล็กของผมจะได้เรียนรู้ว่าสุนัขนั้นแสนรู้แค่ไหนเพราะว่าเป็นสัตว์ที่เราสามารถฝึกให้ใช้งานได้และทำการแสดงหลายๆอย่างได้เนี่ยเดี๋ยวตามเข้าไปดูข้างในนะครับว่าที่นี่มีสุนัขมาฝึกมากน้อยแค่ไหนและเขาสามารถฝึกให้มันทำอะไรได้บ้างครับเชิญครับ
ช่วงหนูอยากรู้
ต้องขอบอกเลยนะครับว่าปัจจุบันมีคนให้ความสนใจในการฝึกสุนัขกันมาก แต่ไม่สามารถฝึกเองได้ เพราะไม่รู้วิธีการว่าต้องฝึกอย่างไร วันนี้รายการพ่อหนูเก่งที่สุดในโลกขอเอาใจคนรักสุนัขโดยการพามาเรียนรู้วิธีการฝึกสุนัขที่ศูนย์ฝึกสุนัขภาสวรแห่งนี้ล่ะครับ ที่นี่เปิดโอกาสสำหรับคนที่รักสุนัขได้พาสุนัขของตัวเองเข้ามารับการฝึกอบรมตามหลักสูตรระดับสากลกันเลยทีเดียวนะครับ และสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่อยากให้ลูกๆได้ใกล้ชิดกับสุนัขก็ไม่ต้องกังวลใจนะครับ เพราะที่นี่เขามีการดูแลอย่างปลอดภัยเป็นอย่างดี พร้อมทั้งยังมีกิจกรรมดีๆให้เขาได้ทำร่วมกันอีกมากมาย แต่จะมีอะไรบ้างนั้น เราไปรู้จักกับพี่ภาสวรกันเลยนะครับ
พี่ภาสวรสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับสวัสัดีครับผม
บ ผมเลียวพุทธนะครับวันนี้พาลูกชายเนี่ยมาเรียนรู้มาดูบรรยากาศเกี่ยวกับเรื่องของการฝึกสอนสุนัข
ครับผมครับ ครับ ได้ได้ครับ
ทีนี้นี่คือตัวโชว์ที่นี่เลยป่ะฮะศิษย์เอกเลยป่ะฮะ
ตัวนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการฝึกนะครับตอนนี้เรากำลังฝึกสุนัขประจำวันกันอยู่นะครับครับ
อ๋อ
และนี่ก็คือเจ้าเฮงเฮงสุนัขสายพันธุ์อลาสกันมาลาทูตหรือที่เราเรียกกันว่าอลาสก้าวัย 9 เดือนที่กำลังฝึกประจำวันกันอยู่ครับ สุนัขสายพันธุ์นี้มีนิสัยขี้อ้อนอารมณ์ดี ซื่อสัตย์กับเจ้าของเป็นอย่างมาก รักสันโดษและก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงเลยล่ะครับ
สุนัขที่จะต้องนำมาฝึกที่คุณผู้ชมทางบ้านอาจจะสนใจที่จะนำมาฝึกเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
จะต้องมีอายุอย่างน้อยสักเท่าไหร่ฮะ
อายุสำหรับการฝึกสุนัขเนี่ยของผมเนี่ยของโรงเรียนเนี่ยนะจะเริ่มอยู่ที่ตั้งแต่4 เดือนขึ้นไป
ครับ
ครับ
ทำไมพี่ถึงได้ก่อตั้งที่นี่ขึ้นมาพี่เคยฝึกสุนัขมาก่อนเหรอหรือว่ายังไง
คือจริงๆผมเนี่ยผมเป็นคนชอบสุนัขมาก่อน
ฮะ
นะครับตั้งแต่ในวัยเด็กนะครับตั้งแต่สมัยคุณพ่อนะครับแล้วก็เลยได้รับอิทธิพลจากคุณพ่อเนี่ยซึ่งเป็นครูฝึกสุนัขอยู่แล้ว
ครับ ครับ อ๋อ
เคยเรียนรู้ในเรื่องของการฝึกสุนัข
ครับ
พอจนถึงมาเปิดโรงเรียนตรงนี้
อืม
เอาล่ะครับ ถึงเวลาที่เราจะได้พบกับการโชว์ความสามารถของสุนัขแสนรู้จากภาสวรกับเจ้าแจ็คกี้ สุนัขสายพันธุ์แจ็ครัสเซลที่มาในท่าแรกกับการเดินสองขาที่ทำได้อย่างคล่องแคล่ว และต่อด้วยการกระโดดลอดห่วงที่ทำได้อย่างสมบูรณ์แบบ น่ารักน่าชังไปกับการหมอบคลาน หรือแม้แต่การเดินสลับฟันปลาก็ทำได้เป็นอย่างดีครับ สุดท้ายคือการคาบตะกร้าจ่ายตลาดแหมเรียกได้ว่าความสามารถหลากหลายจริงๆเลยนะครับ เจ้าแจ็คกี้
นี่เป็นหนึ่งในนักเรียนนะฮะคุณผู้ชมใช่ไหมฮะ
ครับได้ ใช่ครับใช่ใช่ครับเป็นหนึ่งในนักเรียน
ที่มาที่นี่ที่นี่ไม่มีสุนัขเลี้ยงเองนะครับที่คุณผู้ชมจะเห็นในวันนี้เนี่ยจะเป็นสุนัขที่มีคนทางบ้านเนี่ยนะฮะนำมาแล้วก็ไว้ใจที่นี่ให้มาฝึกสอนทั้งสิ้น
ครับ ครับ ครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะแนะนำตั้งแต่การฝึกขับถ่ายจนไปถึงการฝึกให้รู้จักภาษามนุษย์สุนัข
ครับ
สามารถเรียนรู้ภาษามนุษย์ได้มากกว่า100 คำขึ้นไปเลย
เหรอ โอ้เขาเข้าใจใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับเขาเข้าใจภาษามนุษย์เรา
ซึ่งเมื่อเราเข้ามาที่นี่ก็จะได้พบกับสุนัขหลากหลายสายพันธุ์ที่มีคนนำมาฝึกและก็ฝากเลี้ยงไว้ที่นี่ครับ
แล้วถ้าเกิดหลักสูตรการฝึกต่อหนึ่งหลักสูตรเนี่ยนะฮะใช้เวลานานแค่ไหนฮะ
ครับ ครับ ใช้ระยะเวลาการฝึกเนี่ยให้เขารู้จากภาษามนุษย์เนี่ยนะครับเป็นคำๆเนี่ย
ครับ
ประมาณ3 เดือน
3 เดือน
ครับ
3 เดือนแล้ว
ครับ
หลังจากนั้นถึงจะเป็นขั้นต่อไป
ก็คือถ้าขั้นต่อไปโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะแนะนำให้ เจ้าของสุนัขเนี่ย
ครับ
นะครับเรียนรู้จากการใช้คำสั่งต่างๆการใช้ภาษาต่างๆใช่ครับเอากลับไปฝึกต่อ
ไปฝึกเอง ครับ
ที่บ้านนะครับ
แล้วที่นี่มีได้ข่าวว่ามีการรับฝากสุนัขด้วย
ใช่ครับเคยมีบางทีไปต่างประเทศหลายๆเดือนนะครับ
มัน ครับ
ก็มีมาฝากเหมือนกันฝากด้วยแล้วเราพอให้ฝึกไปเลยด้วยนะครับ
ให้ฝึกไปเลย แล้วก็อันนี้ถามแทนคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยน่าจะมีสุนัขเลี้ยงอยู่ที่บ้านอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะไม่มีโอกาสนำมาฝึกแบบนี้
ครับ ครับ ครับ
ปัญหาของการสุนัขขับถ่ายเรี่ยราดเนี่ย
ครับ
สามารถฝึกเองง่ายๆได้ที่บ้านยังไงบ้างฮะ
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยสุนัขเนี่ยสามารถฝึกได้ตั้งแต่ยังเล็กอย่างที่ผมบอกเบื้องต้นไว้นะครับ
ครับ
คือเราทำยังไงให้สุนัขฝึกขับถ่ายหนึ่งสิ่งเริ่มแรกเลยนะครับพอเรานำสุนัขเข้าบ้านเนี่ยนะครับเราต้องให้เขาขับถ่ายก่อนนะครับโดยการ
อืม
ผูกไว้จูงไว้นะครับหรือปล่อยโดยที่ไม่เล่นกับเขานะครับคือสิ่งเริ่มต้นนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ต่อมาก็คือการให้อาหารเป็นเวลา
อืม
สมมุติเราให้เขากินตอนเด็กๆให้กิน3มื้อนะครับเราก็ให้แบ่งเป็น3มื้อโดย ไม่เอาไว้คาชาม
ไม่เทชาม
ไม่ทิ้งไว้
อ่าฮะ
นะครับไม่ทิ้งไว้ให้เขานึกอยากจะกินก็กินนึกอยากจะไม่กินก็ไม่กินเพราะว่าในช่วงเริ่มต้นเลยเนี่ยสุนัขในวัยเด็กเนี่ยเขาจะห่วงเล่นมากกว่าที่จะห่วงกิน
ครับ
พอไม่มีเจ้าของอยู่เขาก็จะไปกินแต่พอมีเจ้าของอยู่ด้วยเขาก็จะเล่นซะมากกว่ากินครับเราปรับเรื่องของการกินเช้ากลางวันเย็นเสร็จเรียบร้อยนะครับพอกินเสร็จปุ๊บก็พาไปขับถ่าย
อื ม ครับ
ในจุดที่เราต้องการเช่นการปูหนังสือพิมพ์หรือสมัยนี้ก็จะมีแพมเพิร์สสำหรับสุนัขแผ่นปูรองนะครับเราก็เอาสุนัขไปล่ามโดยที่
อืม ครับ ครับ
ทำเป็นผืนกว้างๆก่อนนะครับแล้วก็เอาสายจูงไปล่ามไว้แล้วหลังจากนั้น เราก็ไปทำธุระของเราพอกลับมาดูเขาอีกทีนึงเนี่ยพอเขาอึเขาฉี่เรียบร้อยเราก็ให้รางวัลเขาชมเขาเก่งมากดีมากทำบ่อยๆใช่ครับจนพอรู้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะง่ายแล้วนะครับ
อืม เขารู้แหละ
ช่วงหน้ามาเรียนรู้เทคนิคการฝึกสุนัขเบื้องต้น เพื่อนำไปฝึกเจ้าตูบแสนรู้เองที่บ้านกันครับ
ช่วงสัตว์โลกน่ารู้ สัตว์โลกน่ารู้ในวันนี้ อยากจะแนะนำให้น้องๆได้รู้จักกับสัตว์ที่สง่างาม ใครเห็นแล้วจะต้องหลงไหลในความสวยงามของมัน สงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าสัตว์ตัวนี้คือตัวอะไร งั้นเรามาทำความรู้จักกับเจ้าไก่ฟ้าสีทองกันเลยครับ ไก่ฟ้าโกลเด้นหรือไก่ฟ้าสีทอง โดดเด่นด้วยความสวยงามของสีสันเป็นหลัก ตัวผู้มีถึง 5 สีในตัวเดียว ได้แก่ สีแดง เหลืองอมทอง น้ำเงิน เขียว และส้ม สำหรับตัวเมียจะมีสีน้ำตาลพื้นธรรมดา ในตาไม่มีวงแหวน เมื่อโตเต็มที่จะมีน้ำหนักประมาณ 500-700 กรัม ไก่ฟ้าสีทองมีรูปร่างป้อมไม่มีหงอนเหมือนไก่ ส่วนหัวจึงดูคล้ายนกมากกว่าไก่เลี้ยงทั่วไป มีต้นกำเนิดในแถบเอเชีย ได้แก่ จีน อินเดีย และศรีลังกา ไก่ฟ้าสีทองไม่ถือว่าเป็นสัตว์ที่จัดอยู่ในสถานะคุ้มครองตามกฎหมายแต่ประการใด ปัจจุบันประเทศไทยเพาะเลี้ยงกันเป็นฟาร์มอย่างเป็นล่ำเป็นสัน ด้วยความน่าหลงไหลในสีสันที่สวยงามของมัน และมีชื่อที่ฟังดูแล้วให้ความรู้สึกมีค่า ทำให้ไก่ฟ้าสีทอง เป็นหนึ่งในสัตว์เลี้ยงที่นิยมเลี้ยงไว้เพื่อประดับบารมีครับน้องๆ
พ่อหนูเก่งที่สุดในโลก พ่อหนูเก่งที่สุดในโลก
สนับสนุนโดย โครงการโรงเรียนธนาคารธกส
ช่วง พ่อหนูลองทำ
หลังจากที่ได้ความรู้และทำความคุ้นเคยกับน้องหมากันพอสมควรแล้ว ก็ถึงเวลาที่พ่อคนเก่งจะลองฝึกออกคำสั่งกันแล้วล่ะครับคุณผู้ชม จะสนุกและตื่นเต้นแค่ไหนไปชมกันเลย
ชิดนั่ง นั่งไม่เอานั่งหมอบ
อ๋อ
เก่งมากคานมา
อ๋อ
คานมา
เอ้ย
คานมาคานมาไม่นั่ง ขอมือ เก่งมากขอมือดีสวัสดีเก่งมากคอย คอย คอยอัพ เก่งมากเดินมา
เอ้ย
เดินมาเดินมา เดินมาเดินมา
<laughs>
เดินมาคอยเก่งมากคอย คอยมาชิด
โอ้ย
ชิด
สิ่งหนึ่งที่ผมสงสัยคาใจนะครับก็คือสุนัขที่มาเรียนที่นี่นะฮะ3 เดือน 4 เดือนเนี่ยแน่นอนเขาก็ต้องมีความคุ้นเคยกับผู้เลี้ยงแล้วก็ผู้ฝึกใช่ไหมครับทีนี้เวลาผู้เจ้าของรับกลับบ้านจะสั่งมันได้เหมือนที่พี่สั่งเหรอ
คืออย่างนี้ฮะก็คือหลักการฝึกสุนัขเนี่ยของเราเนี่ยนะครับเราจะต้องแนะนำวิธีการ ฝึก
ครับ
ให้กับเจ้าของก่อนถ้าไม่อย่างนั้นกลับไปก็สั่งสุนัขไม่ได้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอเรารู้วิธีการฝึกนะครับหลักการฝึกสุนัขมันมีอยู่5ข้อ
อืม ไม่ได้ ครับ
1คือต้องรู้วิธีการฝึก2 นะครับ2คือการทำซ้ำ
ครับ ครับ
3คือความอดทน
ครับ
นะครับเจ้าของจะต้องอดทนฝึก4คือรางวัลสุนัขทำถูกต้องต้องให้รางวัล
อื ม
นะครับรางวัลหรือคำชมเชย
ครับ
ข้อที่5ข้อสุดท้ายสุนัขทำผิดต้องแก้ไขทันที
อืม
นะครับ
ครับ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยพอเจ้าของเรียนรู้เรียบร้อยกลับไปนะครับสุนัขเรียนรู้ภาษามนุษย์นะครับเราสื่อสารเหมือนกันรู้วิธีการฝึกเรา control ได้กลับไปบ้านรับรอง
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาครับ
อ่า
ครับผม
อ้าวล่ะครับ ได้รู้หลักในการฝึกสุนัขกันไปแล้ว ก็ถึงเวลาที่คุณพ่อคนเก่งจะลองออกคำสั่งกันบ้างล่ะครับ จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
ครับ
มีคำสั่งอะไรบ้างฮะ
นะครับสิ่งแรกคือท่าการฝึกสำหรับท่าแรกเลยคือท่าเดินชิดนะครับ
ครับ
ท่าชิดมันมีประกอบอะไรกับเกี่ยวกับการฝึกก็คือ สายจูง
ครับ
นะครับคือสายจูงแล้วก็โซ่คอหรือว่า choke chain
ครับ
นะครับในการฝึกสุนัขนะครับพอใส่โซ่คอ
ครับ
สายจูงเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จับสายจูงให้ถูกต้อง
อืมต้องสั้นนิดนึง
นะครับโดยการจับใช่ครับก็คือต้องให้สั้นเพื่อเราจะได้ control สุนัขได้ง่ายนะครับเราต้องรู้วิธีการจูงก่อน
อืม ครับ
นะครับท่าแรกคือท่าจูงเดินนะครับเดินเราก้าวเท้าซ้ายสุนัขก็จะเดินไปพร้อมกับเรานะครับเราก็จะบอกคำสั่งว่าชิดนะครับ
อืม
เราวนกลับมานะครับชิด ชิดนะครับเราก็บอกคำสั่งไปเรื่อยนะครับว่าชิดชิดนะครับ
ชิด
ท่าแรกที่เราจะฝึกกันก็คือการเดินชิด การฝึกท่านี้ให้นำสุนัขเข้ามาอยู่ทางซ้ายของผู้ฝึก รวบสายจูงไว้ในมือขวาสายฝึกไม่ต้องตึงเกินไป จากนั้นให้ผู้ฝึกเริ่มก้าวเดินด้วยเท้าซ้ายก่อน อาจต้องดึงสายฝึกเล็กน้อย เพื่อให้สุนัขเริ่มทำตาม พยายามเดินช้าๆ พร้อมทั้งเอามือซ้ายตบที่ขาข้างซ้ายของตัวเอง แล้วก็พูดคำว่าชิด เพื่อสอนให้สุนัขรู้จักคำว่าชิดในระยะแรกนั่นเองนะครับ
พาเดินเราก็เดินเห็นไหมครับเขาก็เดินไปกับเราแล้วครับ
เดินชิด ชิด ชิด
กลับหลังหันเราก็กลับมาเลยครับเราก็เลี้ยวขวาออกมาเลยครับเดินมาเลยครับไม่ต้องรอเขาครับเดี๋ยวเขาเดินตามมาครับ
ถอยหลัง ชิด
ดึงมาเลยครับดึงมาเลยครับดึงมาเลยครับ
ฮะ เดินชิด
ดีครับ
และหลังจากที่ฝึกสุนัขให้เดินได้แล้ว เราก็มาต่อกันที่การฝึกนั่ง เพราะท่านั่งของสุนัขจะต้องปฏิบัติต่อเนื่องกับการเดิน วิธีการฝึกจะเป็นอย่างไร ไปชมกันเลยครับ
ต่อมาคือท่านั่งนะครับท่านั่งนะครับเราดึงขึ้นดึงตรงๆนะครับไม่ใช่กระตุกนะครับ
นั่งละ ฮะ ฮะ
ดึงขึ้นนะครับ แล้วสุนัขก็จะนั่งแล้วนะครับคือหย่อนก้นนะครับก็สุนัขก็จะนั่งนะครับเราก็ให้รางวัลเขาเก่งมากด้วยน้ำเสียงที่อ่อน
อ๋อ ครับ อืม อื
นะครับ
ม
เสียงนะครับการฝึกสุนัขมีอยู่3โทนเสียง ดุคือทำโทษ
ครับ
สั่งคือสั่งนั่ง
ครับ
รางวัลคำชมเชยนะครับเราก็แค่ทำเสียงอ่อนโยนเก่งมากลูกดีมากเท่านี้เขาก็ได้ความรักจากแล้วใช่ครับเขาไม่ได้ต้องการอาหารอาหารเนี่ยมันเป็นสิ่งแค่
อืม ดีใจแล้ว ดำรงชีวิตเฉยๆ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ไม่ต้องให้ขนมอะไร
ครับไม่จำเป็นต้องให้ขนมนะครับให้ความรักสุนัขต้องการเท่านั้น
ทำโทษนี่ไม่มีการตีคือดุแค่นี้เขาก็แบบจ่อยแล้ว
ดุกับการใช้โซ่คอกระตุกเสียงกิ๊กกิ๊กเท่านั้นเองครับ
กระตุกนิดนึง อื ม
ลักษณะในการทำโทษมันมีตั้งแต่เบาไปหาหนัก
ครับ
สุนัขหยุดแค่ไหนแค่นั้นไม่ใช่ว่าสุนัขเขาเราดุเขาปุ๊บกลัวเสียง
อืม
เราบอกว่าไม่ดังๆเขาหยุดแล้วเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปกระตุกให้เขารู้สึกว่าเจ็บนะครับ
กระตุกหรืออะไร อ๋อ
ลองสั่งนั่งนี่ครับนั่งดึงขึ้นครับ
นั่ง
นั่งดึงขึ้นครับ
นั่ง
นั่งขึ้นไปเรื่อยๆดีครับเห็นไหมเสร็จแล้วก็หมอบนะครับหมอบก็ชี้นิ้วลงไปเห็นไหมครับหมอบกดลงไปชี้นิ้วเขาก็ทำตามแล้วนั่งเราก็ดึงขึ้นนั่งขอมือนะครับขอมือเราก็
หมอบ อืม อื
ขอมือเห็นไหมขอ
ม
มือซ้ายเขาขอมือขวาเขาแล้วเราก็เก่งมากื
อ
นะครับ
มน่ารักที่สุดเลย
แจ็คกี้เดี๋ยวลองทำดูไหมนะครับ
ไหนลองดูนะฮะ
นั่งลองหมอบลงก็ชี้นิ้วลงไป
หมอบ
เห็นไหมครับ
เก่งมากเลยอ้าวนั่ง
นั่งดึงขึ้นครับดีครับขอมือดิครับขอมือซ้ายขวาขอมือซ้ายดึงมาทางขวาครับ
ขอมือครับ ขอมือข้างขอมือ ขอมือ
ดึงมาทางขวาครับ
อ้าวขอมือ
เห็นไหมครับ
อ้าวขอมือ
ครับเอาหมอบลงไปครับ
หมอบ
เก่งครับ
เก่งมากเลย
ลองให้รางวัลเขาเท่านี้เองครับง่ายๆ
อืม
แหมดูคุณพ่อพุทธจะหลงรักเจ้าแจ็คกี้เขาแล้วนะครับเนี่ย
หมอบ อืมอ้าวนั่ง
นั่งดึงขึ้นครับ
นั่ง
ดีครับ
สวัสดี ขอมือ ขอมือข้างนี้ ขอมือข้างนี้
มองหน้า
<laughs> ขอมือข้างนี้
สวัสดีไหมครับจะลองสวัสดีไหมครับ
สวัสดี
สวัสดีดึงไปด้านหลังครับ
สวัสดี
ดึงขึ้นไปอีกครับดึงขึ้นไปอีกดึงตรงๆครับสวัสดีครับนั่นแหละครับเห็นไหม
สวัสดี หมอบ โอ้ยน่ารักที่สุดเลยถ้าเกิดมีหมาแล้วฝึกได้อย่างนี้เนี่ย
ครับ
โอ้ยจูงไปไหนก็ภูมิใจนะฮะ
ครับ
แล้วก็มันก็เลี้ยงง่ายด้วยมันรู้เรื่องอ่ะปัญหาอันหนึ่งที่เวลาเลี้ยงหมาแล้วจะเจอก็คือเจ้าของอะอยากจะมีความสุขเดินชิวจูงหมาแต่มันลากเรา
ครับ ครับ
เสมอ
ครับ
อ้าวไหนลองเดินสิมาเดินชิด
เดินไปเลยครับเดินไปกับเขาเลยครับ
ชิด หยุด นั่ง โอ้หมอบ โอ้ยน่ารักจริงๆน่ารักมากๆเลย เก่งมากเลย โอ้โห ผมชักจะหลงรักมันซะแล้วถ้าเจ้าของไม่เอาบอกนะพี่
ครับ ตัวนี้เจ้าของห่วงมาก <laughs> ครับ
แจ็ครัสเซลนี่มันแสนรู้ด้วยนะฮะ
ครับใช่ใช่
และปกติมันขึ้นชื่อเรื่องความ hyper ผมก็ไม่นึกว่ามันจะทำได้ขนาดนี้นะ
ถูก ครับ
มันนิ่งมากเลย
ครับ
อันนี้อายุประมาณกี่ปีฮะ
ความสามารถ ตัวนี้อายุมาปีกว่าครับ
ปีกว่าก็ยังสามารถฝึกได้ใช่ไหมฮะ
ฝึกได้ครับฝึกได้ครับ
น่ารักมากเลย
ตัวนี้เดินสองขาได้ นั่งสวัสดีได้นะครับ
เหรอฮะ เดินสองขาทำไงฮะ
เดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะครับมาเร็วมาชิดมาแจ็คกี้มานี่มานี่มาชิด ชิดนะครับเราก็เริ่มต้นจากท่านั่งก่อนนะครับแล้วก็สวัสดีอย่างที่ สวัสดี
สวัสด
up เราก็ดึงขึ้น
ี
up
ครับ
ให้เขายืนทรงตัวให้ได้ก่อนนะครับ
อ่า
up เสร็จแล้วเราก็พยายามให้เขาทรงตัวให้ได้ให้เขาหาจุด balance ให้ได้นะครับแล้วเราก็พาเขาเดินจะเดินหน้าหรือถอยหลังก็ช่างนะครับก็หัดให้เขาเดินเหมือนคนแล้วเราก็ประคองเขาไปโดยที่ไม่ช่วยเขา
ครับ อืม อ่า
นะครับช่วยเขาคือดึงอย่างเดียวนะครับ
ครับ น่ารักมากมาก ไหนเราลองดูนะ
ลองดูครับลองดูครับ
อ่ะ
มาจากสวัสดีก่อนครับ
สวัสดี
ดึงขึ้นก่อนนะครับดึงไปด้านหลังครับดึงไปอีกครับสวัสดีครับดีครับ
สวัสดี อ่า อัพ
ดีครับเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ ลองใหม่ก็ได้ครับสวัสดีใหม่สวัสดีก่อนครับ
สวัสดี สวัสดี
สวัสดีแล้วก็บอก up
สวัสดีอัพ
up ดึงขึ้นเลยครับดึงขึ้นเลยครับ
อัพ
ดีครับแล้วก็พาเขาเดิน
สวัสดี
เอาให้สวัสดีก่อนครับสวัสดีก่อนครับดึงขึ้นมาอีกครับดึงขึ้นมาข้างหลังอีกครับ
สวัสดี สวัสดี
ดีครับ up เลยครับ
อัพ
up เลยโอเค
เก่งมากเก่งมากน่ารักมากๆเลย
ครับ
และนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับคุณผู้ชมที่ผมได้ทดลองทำเป็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันนะฮะผมเคยไปถ่ายทำรายการเกี่ยวกับการฝึกสุนัขมามากพอสมควรแต่ว่าไม่ใช่ในลักษณะนี้นะผมเคยไปเจอสุนัขดมระเบิดสุนัขทำงานแบบทหารตำรวจ EOD อะไรพวกนั้นนะแต่ว่าไม่เคยมาฝึกแบบว่าเลี้ยงให้เป็นเพื่อนแบบนี้
ครับ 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 ครับ
แล้วก็พบว่ามันก็ไม่ได้ยากเลยนะครับในการที่จะจัดการเจ้าสัตว์เลี้ยงแสนรักของเรา
ครับ ครับ
เดี๋ยวเบรกนี้จบแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเบรกหน้ามีอะไรเนื้อหาอะไรมาติดตามกันต่อนะครับกับรายการพ่อหนูเก่งที่สุดในโลกครับพักสักครู่ครับ
ได้รู้กัน